สวัสดีค่ะ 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 บรรยากาศเช้าๆ เด้อค่ะเด้อ ตะเว็นบ่ทันขึ้นดอกค่ะ แต่ว่าท้องฟ้าก็เป็นแจ่มๆ มีขี้เมฆนำ มีแบบสีทองๆ นำเนาะค่ะเนาะ บ่งบอกว่าจะแดดดีมากว่าซั่น <laughs> บ่หนาวดอกค่ะ บ่หนาวมื้อนี้ อากาศนิ่งๆ บ่มีลมค่ะ บ่หนาว บ่หนาวแล้วค่ะเด้อ ยามมื้อเช้า ถ่ายหน้าบ้านยายใสนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ออกไปทางใดดอกค่ะ นี่ล่ะ หน้าบ้านหน้าเมืองยายใสก็ได้ค่ะ ท่งไฮ่ท่งนา หน้าบ้าน ต้นหญ้าต้นหยัง หน้าบ้านเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเช้าค่ะ 6 โมงกว่าๆ เนาะค่ะเนาะ ยายใสถ่ายมาเบิ่งนี่ 6 โมงกว่าๆ นกก็บินแว่วแว่วแว่ว บินไปบินมาค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ ยามเช้า ยามเช้า อากาศธรรมดาค่ะ บ่หนาวนะคะ อากาศเย็นๆ สบายค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ เสียงนกจิบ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 ไปตามเรื่องเขานะคะ จิบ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  บินไปบินมา บินไปบินมา นกก็ได้ จับจิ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 บ ดอกไม้ <laughs> ในท้องฟ้าก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะมื้อนี้นิ่งมากค่ะ อากาศบ่มีลมดี คันมีลมนี่สิหนาว นี่ อากาศที่ต้นไม้บ่ไหวติ่งเลยค่ะ เบิ่งสังเกตได้ ต้นไม้บ่ไหวติ่งเลยค่ะ ต้นไม้นะคะ ค่ะ ค่ะ ยายใสพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ ช่วง 6 โมงกว่าๆ ค่ะ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงกว่าๆ ค่ะ บรรยากาศ หน้าหนาวแต่ว่าก็บ่หนาวปานใดค่ะ เขาจะเป็นหนาวช่วงเดือนหน้าพู้นนะ เดือนธันวาไปพู้นละ เอา แต่เก่าหนาวแล้วช่วงนี้ค่ะ เอา เขาสิหนาว เขาก็สิเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายใสพามาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า 6 โมงกว่าๆ แล้วค่ะเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ติดตามที่ดู ที่มาซอยดูแล มาเบิ่งมาแยงให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนทุกท่านนะคะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ จากยายใส ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ